อโลฮาฮาวาย หญิงไฮไลท์บูมชาละกะสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหญิงไฮไลท์บูมชาละกากนอีแ้วนะคะวันนี้มาเปิดวอล์กด้วยแบบอากาศอึมครึมไซม่วงนะคะเพราะว่าเราจะออกไปกินอาหารญี่ปุ่นกันนะคะแต่วันนี้บ้าฝนโตอึมครึมมากให้ทุกคนดูนะคือท้องฟ้าแบบร้องไห้มากแต่ว่าก็ดีนะคะเพราะว่า เยน็นอากาศสบายเย็นสบายนะคะคือร้อนมาหลายเดือนมากค่ะวายปกติฮาวายไม่เคยร้อนอย่างนี้เลยนะเออปกติฮาวายจะแบบอากาศเยน็นเย็นอร่อยช่วงเนี้ยไม่รู้ทําไมถึงร้อนเออแปลกเหมือนกันนะคะแต่ดีละฝนตกอากาศก็เริ่มเย็นจะยิงให้ดูบรรยากาศไปดูบรรยากาศฟ้าร้องให้มืดครึ้มมากนี่ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงออกไปกินอาหารญี่ปุน่นแต่ก็ไม่รู้เลยว่าที่ไหนเพราะสามีก็จะเซอร์ไพรส์ตลอดนะคะนางโทรไปจองไว้แล้แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องจองนะคะให้เข้ามาได้เลยนะคะก็เลยเดี๋ยวไปกันนะคะคือที่ฮาวายเนี่ยร้านอาหารญี่ปุ่นจะเยอะมากว่าแบบคงไม่ใช่ฮาวายคงเป็นคงเป็นจะเป็นนีกทันที่มากกว่า <laughs> คืององกับฮาวายมากคนญี่ปุ่นอะไรจะเยอะขนาดนี้นะคะก็อาจจะเป็นเนื่องด้วยสงครามโลกนะคะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะคะฮาวายก็จะเป็นเพิร์ฮาร์เบอร์ใช่ไหมไม่ใช่เพิร์ฮาร์เบอร์สิใช่ปะเพิร์ฮาร์เบอร์ใช่ใช่สิอืมก็นั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นนะคะก็คนญี่ปุ่นก็จะเยอะเพราะว่าระหว่างสงครามระหว่างเอออาหารอเมริกากับอาหารญี่ปุ่นนะคะก็เป็นมีฮาวายเป็นฐานที่จะใช้ในการแบบสู้รบของพวกเขากันอุ้ยเหมือนจะมีใส่ลุงเลยอะ่ะ ในความอึมครึมก็มีแสงสว่างนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะเสี่ยวมากเลยเนะี่ยยิงเอาโทรศัพท์แบบออกมาข้างนอกคนนอกคน,นโดแล้วคือจะทําเพื่อคือเอามือวางไว้ตรงระเบียงเนี่ยดูแล้วหญิงก็เอาแบบโทรศัพท์ข้างนอกคือจะให้โทรศัพท์ตกหรือยังไงบ้าโบโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะคะเชอร์เมลอนสตรอเบอรี่เชร์มชูการ์ไฮเบอร์มาลชูกอร์ไชูกาหายเฮ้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 ยเฮ่ยเฮ้ยวฮ้ยเฮ้เฮยเ You surprised me. <laughs> where, where, where? Is uh cute? -huh. I don't know. We got traffic. We gotta wait because this lady's walking on the wrong side. My husband just looked at the cute. One want to surprise? price. <laughs> <laughs> alloy, <my? laughs> How you know alloy? Huh? they a long, long time ago. <laughs> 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 Bye. Okay.

no I got the steak kebachi and edamame อ๋อโอเค I order and I order uni four pieces I know crazy right always I love my uni มาเข้าดูซีกายนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศร้านกันนะคะทุกคน Hi you feel me very good very good yeah I said my baby's f e e a i n g me tonight ไอฮอตไอ้ก๊อดไฟทันเดย์คเดนตวเวฟรีมันนี่แ a ป p ี้ไวฟ Happy ี้ไลฟ์ s o y ์แ e น s สมันบรรยากาศดีมากนะคะเราก็นั่งอยู่กับใกล้ๆตรงบาอืมโอเคเดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวให้ดูอาหารให้ชิน What do you order, babe? Sticky matu rice. Uh can I see your face? Yeah. Mm, thank you. He's handsome. Wow. Looks so yummy. Oh, mm, guys, You are so good. Thank you! My Lovely! I don't know if they have inside deluxe too. If I know, maybe I just order two. put mm, yeah. it, buy. But you know, right? I can eat all. You can eat all day. Yeah. Every day. Every yeah. Day. This one is sushi and sesame deluxe. Cheers ma. Terima yes, kasih, yes, yes. Yay! For what? For I back to work again. Yes. Ready <laughs> yeah, back to work. Hello. Hello. of galaxy. เราจะมาต่อกันด้วยสาซิมินะคะแซลมอนวิธีกินนะคะอันนี้คือเพื่อนญี่ปุ่นบอกกิงเราต้องเอาวาซาบินะคะนี่นะคะวางไปข้างบนตัวแซลมอนมแบบนี้นี่นะคะแล้วก็จิ้นน้ำจิ้มนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเสียววาซาบิขึ้นมากเช็ด กิบบนขยับไหมเราจะมาไปต่อค่ะโต๊ะเล็กน,นิดนึงโต๊ะที่ได้พอดีเรามาตอนแฮปปี้เอาเวอร์กันแต่แบบไม่ได้สั่งอะไรที่เป็นแฮปปี้เอาเวอร์เลยสั่งแต่อลาค่าสั่งแบบราคา,าเต็มวิลลี่เดนออเดอร์แฮปปี้เอาเวอร์ No. <laughs> even just what even just cocktail or anything we can order what we done stupid girl น่ะ stupid couple ที่ทำนี่อ้าวอุ้ยรำแม send s o m e t h n g to me send s o m e t h n g send something to me you see I think smoky e and sky follow me uh we want I want maybe white white first นะคะ ว,ว่าจะวางไว้สิบีวอเตอรมิชูแต่อ I I finish, นัน่อ้ไอแคนฟินิสว่าอยู่ชุดเฮลมียซับนอะค่ะแม่แต่เรียกว่าอะไรหรอเอเโอเโกล แ a p ปี <Happy. S 2> mm ้แฮปปี้แ s ะดนตรีก็ดีท I love the music yeah last time I was here was with Matt uh, what the no, last time I was here was with Matt and other fraternity brothers oh, nice next time like, um, we can invite Matt back we can come w h e n happy hour right like, maybe nine o'clock to close something yeah Be careful! This one is similar. Oh, that's you, Beth. I'm not sure it's you or me. Yeah. I didn't know it. But you? I don't know. Can ask. Hey. Oh my god, we're so full, Beth. Do you? ไม่หิวแล้วมากค่ะ Today is delicious.

เบลยาสามีอูนี่อิ่ม The best for me เรนครับ Good m o r n i n m good done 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 เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะตอนแรกก็ว่าจะชวนยูจิมไปเดินร็อสต่อย่อยนาำองค์เกียดเพราะน่าจะกลับไปเล่นเกม I k อันนี้อยู t วันดูเพเกตไว้อุ้ยขอโทษกรรมการตักกระตึกของวิดีโอเพราะว่าเจ๊ห้าเดียวร็อตอลิสต์เบีด ไมดเราจะาล o d k see you s next i d e นะคะ a u เล h e e a e g า take care guys